วันนี้นะคะจะมาล่องเรือดินเนอร์นะคะ River Star Princess ค่ะ ตอนนี้เขาย้ายท่าเรือมาอยู่ที่ River City แล้วนะคะ ที่ River City นะคะ เข้าทางเจริญกรุง 30 ก็ได้ หรือว่าเจริญกรุง 24 ก็ได้นะคะ หรือถ้าหากจะมาทางเรือนะคะ ก็ที่ท่าเรือสี่พระยานะคะ มาลงที่ท่าเรือสี่พระยาเดินนิดเดียวเองค่ะ 200 เมตรก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเรานะคะจะไปเช็คอินรับตั๋วเรือกันนะคะ River Star Princess ค่ะ เราไปกันที่ประตูหนึ่งนะคะไปรับตั๋วเรือกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ เจอกันอีกแล้วที่ River Star Princess กับพี่เยานะคะ
สวัสดีค่ะ
เขาย้ายมาแล้วนะท่าเรือ River City Bangkok นะคะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ที่นี่นะคะ พิเศษจากลำอื่นเขามีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ ดูสิสีเหลืองนวลน่าทานมากเลยนะคะ และต่อด้วยมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ ดูสิคะดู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  น้ำปลาหวานของเขานะคะ เน้นๆแบบว่าเข้มข้นมากๆเลย อร่อยเด็ดนะคะ การเดินทางมายังไงคะ สะดวกสบาย
สะดวกสบายลูกค้าสามารถลงทางด่วนได้หลายทางเลย ก็จะมีพระราม4ลงทางด่วน
สีลมก็ได้
สีลมนะคะ ใกล้ๆ แล้วก็สามารถเข้าได้ทั้งเจริญกรุง30และเจริญกรุง24
ใช่ได้สองซอยเลยนะ
นะคะ ค่ะ
คือนั่ง BTS ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ BTS มาลงตากสินนะคะ แล้วก็ต่อเรือถ้าสามารถนั่งเรือฟรีไอคอนจากท่าสาทร
อ๋อ
ก็ได้
คือจะมีเรือฟรีที่ท่าสาทรมุ่งไปที่ไอคอนก่อนเนาะ แล้วจากไอคอนก็นั่งข้ามฟากมาที่นี่
เรือเราล่องทุกวันนะคะ เรือออกทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มครึ่งนะคะสามารถมาลงทะเบียนได้ตั้งแต่6
สามทุ่มครึ่ง 2 ชั่วโมง
โมง ถึง1 ทุ่มนะคะ
มายังไงก็ได้ค่ะ ก่อนทุ่มครึ่งนะคะ ก่อนเรือออกนะคะ
ใช่
แล้วเราจะได้ไปทานบุฟเฟ่นะคะ พร้อมชมวิวทิวทัศน์บนเรือสำราญ River Star Princess กันค่ะ
ค่ะ
อาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียวกดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะคะ